มาที่ลูกหน้ากระต๊อบต่อเลยนะครับ ผมก็จะตั้งท่อลูกหน้ากระต๊อบต่อเลยนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับ ปากท่อกรงแล้วก็ก้อนะครับ ก็จะมาตั้งลูกนี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็ถอยหลังหน่อยนะครับมันชนต้นไม้เนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ จะขึ้นไฮดรอลิกแล้วก็ ใส่ กรงแล้วก็ใส่ก้อนะครับนี่ผ้าอยู่นี่นะครับก็จะใส่ตูท่อก่อนนะครับ ขึ้นไฮดรอลิกก่อนนะครับ นี่คือไฮดรอลิกนะครับ ยกล้อหน้าขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คาเกียร์ไว้ก่อนนะครับนี่ ก็จะวิทย์ลูกนี้ต่อวันพรุ่งนี้นะครับลูกนี้ต่อเลยนะครับ ก็ใส่ กรงที่ตูดท่อเรียบร้อยนะครับใส่ก้อเรียบร้อยนะครับก็จะหมุนตัวลงนะครับหมุนล้อเรียบร้อยนะครับ ก็จะหมุนค่อยๆหมุนตัวลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะ ลงไฮดรอลิกนะครับ ผมก็จะลงแล้วก็จะเดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็ถอยหลังดูก่อนนะครับเอาขอนออกก่อนนะครับ ก็เดินหน้าถอยหลังเดินถอยหลังอยู่ประมาณนี้นะครับก็นี่นะครับมาดูพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ผมจะได้กุ้งกี่กิโลเนาะนะครับ วันนี้มาขึ้นบ่อหน้ากระต๊อบนะครับก็คนงานเดินอยู่นู่นนะครับ ตอนนี้เป็นประมาณเที่ยงพอดีนะครับเที่ยงนิดๆนะครับ รถแพก็มาดู หน้างานกันเลยนะครับก็จะประมาณนี้นี่คือรถแพนะครับ รถแพก็เตรียมถังมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเตรียมถังมาใส่กุ้งไว้ให้ ญาติพี่น้องนะครับ ก็ รถแพเขาเอาถังมา1ลูก2ลูก3ลูกแล้วก็มีน้ำแข็งมาด้วยอย่างนี้นะครับ ก็เห็นประมาณนี้นะครับ กำลังวิ่งน้ำออกอยู่นะครับ น้ำก็จะเยอะหน่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไกลๆประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเปลือกกุ้งนะครับ กุ้งเขาลอกคราบนะครับเขาจะนอนอยู่ตรงนี้นะครับนอนอยู่ในหลุมเนี่ยนะครับนี่เขาลอกคราบเนาะนะครับ ผมจะเดินมาดูว่าเลนเน่าหรือไม่เน่านะครับเนี่ยกุ้งก็เริ่มกระโดดบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวให้ FC ทุกท่านดูเนาะนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะได้กุ้งบ่อนี้กี่กิโลนะครับก็คือลากย้ายออกไปเนี่ย ประมาณ150โลนะครับจากปล่อยไว้100โลนะครับกุ้งกำกามนะครับกุ้งกำกามเนี่ยปล่อยไว้100โลนะครับตอนตัวเล็กๆนะครับ ตอนตัว350ตัวโลนะครับตอนเล็กๆนะครับ ก็ลากย้ายไปนิดนึงนะครับ ให้มาเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่า ผมจะเดินมาดูเลนนะครับว่าเน่าไหมนะครับ ก็จะเดินดูริมๆแค่นี้นะครับจะไม่ลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับคือกุ้งลอกคราบนะครับ เขาน้ำร้อนหรือเราลดน้ำปุ๊บเนี่ยเขาจะลอกคราบทันทีนะครับ กามก็นิสัยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูแล้วพื้นไม่น่าเน่านะครับ กุ้งกำกามก็ลอกคราบทั่วไปนี่คือเขาขุดหลุมนะครับขุดหลุมกบตัวเมียนะครับแล้วเนี่ยเขาลอกคราบอยู่นะครับ นี่เหมือนกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันเนาะ นี่เปลือกแล้วก็นี่เปลือกนะครับ แล้วก็ นี่นะครับตัวที่เขาลอกคราบก็คือน่าจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ ที่เห็นเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นคราบอันนี้เนี่ยนะครับ ให้เพื่อนเห็นว่าเนี่ยเขายังไม่แข็งนะครับเขาลงน้ำไม่ได้เนี่ยครับนี่เป็นตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูเนาะว่า มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไอ้มดแดงเขาก็อยากรู้ก็ลงมากับผมด้วยนะครับไปมดแดงไป เดี๋ยวเขาก็ลงไปนะครับแต่ตัวไม่แห้งก่อนนะครับ นี่ก็ จะมีกุ้งตัวนึงโดดขึ้นมาเดี๋ยวเอาเขาลงไป มีกุ้งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ตัวนิ่มนะครับ ที่เขาจะลงน้ำหนีไม่ทันเนี่ยนะครับตัวนิ่มลงน้ำหนีไม่ทันนะครับ ไอ้มดแดงอ่ะกุ้งไหม ไอ้มดแดงกินเปลือกกุ้ง ก็ ผมจะเดินมาดูว่าเลนเน่าไหมนะครับ ก็จะดูเนี่ยนะครับ มีกุ้งหรือไม่มีกุ้งให้ FC ทุกท่านดูนะครับน้ำมันจะขยับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ น้ำมันจะหวั่นๆนะครับแล้วก็ ให้มองดูสีน้ำนะครับมันจะขุ่นนะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำมันจะหวั่นๆแล้วก็มันก็จะขุ่นนะครับนี่คือกุ้งกำกามเดินอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับเนี่ยให้ดูเนาะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะมันผ่านกล้องไปเนาะอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ปกติดีกว่าเนาะครับผมจะมาดูว่าเลนนี่เน่าไหมนะครับ ก็ นี่นะครับกุ้งเขาก็จะขุดดินแบบนี้นะครับนี่นะครับ หลายๆท่านที่ถามผมว่ากุ้งมันขุดดินได้เลยนี่คือเขาขุดดินอย่างนี้นะครับ ให้เห็นนี่คือโคนต้นไม้ผมนะครับ นี่คือ โคนต้นปาล์มผมเนาะนะครับ ก็ บริเวณแถวโคนนะครับเขาจะขุดดินไว้เงี้ยนะครับว่าขุดดินเนี่ยนะครับ ไอ้กำกามนี่ขุดดินเก่งนะครับ บ่อทำไว้สวยๆไม่กี่ปีเรียบร้อยนะครับมันขุดดินพังหมดนะครับ ให้ จะเดินมาดูไปเรื่อยๆไปนะครับ วิดีโอผมจะทำสัก2วิดีโอนะครับเพื่อนๆทุกท่านนี่คือตัวกุ้งเนาะเนี่ย นี่เป็นตัวกุ้งนะครับนี่ก็เดินถอยหลังไปนี่นะครับ ก็ เนี่ยครับเขาขุดหลุมแบบนี้นะครับ เนี่ยหลุมอย่างนี้นะครับแล้วก็ลอกคราบทิ้งไว้อย่างนี้ทั่วๆไปนะครับ คือเนี่ยครับเขาขุดหลุมนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดูนี่ตัวมีตัวเขาอยู่นะครับนะครับ เขาขุดหลุมอยู่นะครับ ก็ คนงานเขาเดินอยู่ตรงกลางแล้วก็จะไปถามคนงานนะครับว่า มันผุมันเน่าไหมเลนเน่าไหมนะครับ จะเดินดูมาเรื่อยๆนะครับผมจะลงแค่นี้นะครับไม่ลงไปถึงข้างล่างนะครับ นี่คือต้นปาล์มผมก็จะลอยๆประมาณนี้นะครับ ไอ้มดแดงเขาเดินตามผมมาเจ้าไรมดแดง เดินดูนะครับ เดินมาประมาณกับคนงานเนี่ยก็มีปูตัวเล็กๆนี่นะครับมีปูนะครับนี่วิ่ง ทิศดินไอเลนเน่าไหม ไม่เน่าเนาะ เลนไม่เน่านะครับ ก็ ถ้าเลนเน่าจะมาอยู่ตรงนี้นะครับตรงคนงานวนๆนี่นะครับ ไม่เน่าเนาะ โอเค ดินก็ทับทึกแข็งแล้วนะครับ เหยียบไม่จมนะครับนี่ผมเหยียบอยู่นะครับไม่จมนะครับ ดินมันแข็งไปแล้วนะครับ พื้นขาวๆ นะครับ ให้ FC ดูทุกท่านไม่เน่านะครับเลนไม่เน่าเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ลงมาดูแค่นี้นะครับ ดูว่าเลนเน่าไหมนะครับ ไปดูที่ท่อกันเลยเนาะนะครับอยู่นู่นนะครับ ไกลๆนู่นนะครับ สัก100 เมตรนะครับ ไปดูที่ท่อกันเลยเนาะนะครับที่นู่นแล้วนะครับ เริ่มแห้งมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ให้ FC ทุกท่านดูกุ้งกระโดดเนาะก็ คนงานก็ค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะครับข้างบนนู่นนะครับ ก็ค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะครับเก็บกุ้งตัวไหนที่มันลงไม่ทันนะครับเก็บใส่สวิงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดินไล่มันมาด้วยนะครับ คือกุ้งนี่น้ำร้อนเขาจะลงเองนะครับไม่ใช่ปลาสวายนะครับปลาสวายนี่เขาทวนน้ำแล้วนะครับป่านนี้เนาะนะครับ ถ้ากุ้งกำกามกับกุ้งขาวก็จะค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับแต่อย่าดับเครื่องนะครับ กำกามนี่ดับเครื่องไม่ได้นะครับดับเครื่องนี่เขาจะนอนหรือย้อนทันทีนะครับ ไม่เหมือนกุ้งขาวกุ้งขาวนี่เขาจะลงนะครับเขาจะลงมาตามน้ำนะครับ กุ้งขาวก็จะมาอยู่ตรงหน้าอวนอย่างนี้หมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ กุ้งขาวจะมาอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับจะมาออยู่หน้าอวนหมดแล้วนะครับ จะมีกุ้งขาวเยอะไหมก็ตอนนี้จะเห็นแล้วนะครับ แต่กำกามยังอยู่ข้างบนอยู่นะครับนู่นนะครับอยู่ตรงทุ่นคนงานยืนอยู่นู่นนะครับกำกามยังอยู่นู่นอยู่นะครับยังไม่ลงมาเนาะแล้วก็ ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย บริเวณหญ้าดำๆเนี่ยครับ ไอ้ถุงพลาสติกดำๆเนี่ยอยู่แถวเนี้ยนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะยังไม่ลงมานะครับอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยกำกามอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เริ่มลงมาแล้วนะครับเริ่มมันเป็นตอนเที่ยงๆเนาะนะครับ น่าจะเป็นเที่ยงครึ่งได้ตอนนี้นะครับ